สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็เราได้รับของขวัญจาก TikTok แล้วนะครับ เป็นตัวรางวัลจากการ พาเธอกลับมาสอนนั่นเองครับ มาแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรกันครับ ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูพร้อม ๆ กันครับว่า ของรางวัลข้างในเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วก็เราได้จากการ เล่น TikTok นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเป็นแอปที่ดีนะครับ แล้วก็ใครที่จะสร้างตัวตนนะครับ ใครที่จะขายของหรืออะไรก็ตามแต่ TikTok ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่ารางวัลที่เขาส่งมาให้เรานั้น คืออะไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมา นำข้อมูลดีๆ มาให้เพื่อนๆทุกวันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ
ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะของขวัญกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เราได้รับของขวัญจาก รางวัลจาก TikTok นะครับ ก็คือรางวัลพาเธอกลับมาสอนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะมาแกะกันเลยข้างในก็ค่อนข้างหนักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า คืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อม ๆ กันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมเองก็รอมานานอยู่เหมือนกันนะครับ รางวัลนี้ใครที่เล่น TikTok อยู่นะครับ ก็คงจะ พอทราบนะครับว่าตอนนี้ TikTok เนี่ยมีกำหนดการถอนเงินเขาเลื่อนเพิ่มวันให้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ ใครที่มีเหรียญอยู่ใน TikTok นะครับ ก็ให้ไปกดออกมานะครับ ให้ไปกดออกมานะครับ จาก บัญชีของตัวเองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหมดเขตเหรียญแล้วนะครับ ตัวนี้ให้เราไปกด ตัวเหรียญจาก TikTok มานะครับ โอเค ตอนนี้ก็เปิดมาเรียบร้อยแล้วครับ มาดูว่าว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับ โอเคลุ้นไปด้วยกันนะครับ ตื่นเต้นมากเพื่อน พามพามพาม พามพามพามโอ้โห คนแกะก็ลีลามากครับ <laughs> โอ้ว้าว ตัวนี้น่าจะเป็น iPod นั่นเองอ๋อเป็น AirPods นะครับ เป็น AirPods Pro นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น AirPods Pro นะครับสำหรับ ฟังเพลงนะครับสำหรับฟังเพลงนะครับ เดี๋ยวให้คุณหมวยลอง แกะดูนะครับ ให้คุณหมวยลองแกะดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะเลยครับ ตัวนี้ก็ โอ้โห เราคิดว่าจะเป็น iPhone สิบสามซะอีกนะครับ อือหือแต่ก็ขอบคุณ TikTok มากๆนะครับ ที่ มอบรางวัลให้เรานะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในนะครับ ว่าเจ้าตัว AirPods Pro เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้ห่อมาค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างหนักมากนะฮะ ตัว iPod Pro ตัวนี้ก็มูลค่าประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งได้รางวัลจาก TikTok มานะครับ เเดี๋ยวคุณหมอช่วยแกะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็แกะไม่เป็นเหมือนกันนะครับ แกะ เราไม่เคยใช้นะฮะ ตัวนี้
ครั้งแรกที่ได้อะ
โอเค ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ตัวกล่องไว้ชาร์จนั่นเองนะครับ กล่องชาร์จ กล่องเก็บนะฮะ แล้วก็จะมี ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ข้างในก็จะมีสายชาร์จนะฮะ จะมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ก็คือตัว AirPods Pro นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ก็คือตัว AirPods แล้วก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับ จะมีตัวสายชาร์จนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ได้รับจาก TikTok นะครับ ก็ขอบคุณทาง TikTok มากๆนะครับ ที่มอบรางวัลให้กับเรานะครับ ใครที่เล่น TikTok อยู่ก็เล่นต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ TikTok ก็ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่สาอยากจะสร้างตัวตนนะครับ อยากจะสร้างตัวตน อยากจะขายของสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็แนะนำช่องทาง TikTok เลยครับ เพราะว่าในนั้นคนอยู่เยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกวันครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะขอโทษทีนะครับ เมื่อสักครู่เรายังไม่ได้แกะกล่องตัวนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะมาแกะกล่องจริงๆแล้ว หูฟังมันอยู่ข้างในครับเพื่อนๆนี่ครับ โทษทีนะฮะ เราไม่เคยใช้นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ AirPods ว้าว
สวยมาก
มันอยู่นี่นะครับ เพราะว่าผมก็งงคิดว่าตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นยางนะครับ เป็นยาง ยางสำหรับใส่ตัวหูครอบฟังนั่นเองครับ ตัวนี้ แต่ตัวจริงอยู่นี่ครับ สวยมากๆ สวยมากครับ นี่ตัวจริงของ AirPods Pro นะฮะ เดี๋ยวผมจะหยิบมาดูข้างในนะครับ นี่ครับผม ตัวจริงจะเป็นอย่างนี้ครับ สวยมากครับผม ก็ขอบคุณ TikTok มากๆนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ